โรคฝีดาษลิงคืออะไร มีอาการและความรุนแรงมากแค่ไหน และมียารักษาหรือป้องกันได้หรือไม่ไปฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ เก๋เป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่จะมาแชร์ความรู้ข้อมูลการดูแลตัวเองเบื้องต้นให้กับทุกคนได้รู้กันค่ะสำหรับโรคฝีดาษลิงนะคะ ก็จะเป็นเชื้อไวรัสนะคะ ที่อยู่ในตระกูลเดียวกับฝีดาษคนหรือว่าไข้ทรพิษในคนนั่นเองนะคะ แต่ว่าอาการเนี่ยจะรุนแรงน้อยกว่านะคะ เชื้อนี้นะคะ นอกจากอยู่ในลิงแล้วนะคะ ก็ยังพบในสัตว์ฟันแทะเล็กๆด้วยนะคะ เช่นหนู กระต่าย กระรอก กระแต เป็นต้นนะคะ การติดมาเนี่ยก็อาจจะติดจากว่าโดนสัตว์เหล่าที่ที่เป็นโรคเหล่านี้นะคะ กัดเรานะคะ หรือว่าไปติดทางสารคัดหลั่งน้ำมูกน้ำลาย หรือว่าตุ่มหนองของสัตว์ที่เป็นนะคะ หรือว่าเราไปทานเนื้อของเขาแล้วไม่ได้ปรุงให้สุก เพียงพอนะคะ ก็จะติดโรคนี้ได้เช่นกันนะคะ สำหรับโรคฝีดาษคนเนี่ยนะคะ มันหายจากโลกใบนี้เนี่ยไปนานมากแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมีการระบาดแล้วก็มีการฉีดวัคซีนนะคะ มีการผลิตวัคซีนออกมา แต่ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ออกมาประกาศว่า โรคฝีดาษคนหรือว่าไข้ทรพิษเนี่ยได้หมดไปจากโลกใบนี้แล้ว ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนไข้ทรพิษให้กับเด็กแรกเกิดแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆที่เกิดหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็จะไม่ได้รับวัคซีนไข้ทรพิษค่ะ ในขณะนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำคลิปเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็มีการระบาดของโรคฝีดาษลิงนะคะ ในแถบประเทศยุโรปเนี่ยเป็น สิบ ประเทศเลยนะคะ แล้วก็มีรายงานว่ามีผู้ป่วยเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย รายแล้วนะคะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกนะคะ ก็ได้ออกมาแถลงการณ์ สาม ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือข้อหนึ่งเขาบอกว่าผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย สามารถติดเชื้อได้โดยที่ไม่ได้เดินทางไปในจุดที่มีการแพร่ระบาดเลยนะคะ ข้อสอง เกิดในกลุ่มที่ส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยจะมีกิจกรรมทางเพศนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มชายรักชายค่ะ ข้อสามนะคะ โรคนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดในแถบประเทศยุโรป แล้วก็เชื่อว่ามีการระบาดมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ อาการของโรคเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ อาการของโรคนะคะ หลังจากที่ผู้ป่วยได้รับเชื้อมานะคะ ประมาณ สิบสอง วันหรือว่า สอง สัปดาห์ ก็จะเริ่มมีอาการไข้หนาวสั่นนะคะ ปวดหัวมากๆ ปวดตัว ปวดกล้ามเนื้อมากๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ วันก็จะเริ่มคลำได้เจอว่าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยโตนะคะ ต่อมน้ำเหลืองของเรานะคะ จะอยู่บริเวณหน้าหูหลังหูนะคะ ลงมาที่ใต้คางเรานะคะ แล้วก็ บริเวณข้างลำคอ ไหปลาร้านี้นะคะ แล้วก็รักแร้ขาหนีบ ของเรานะคะ ก็จะคลำได้ว่าเอ้ยมีต่อมน้ำเหลืองโตนะคะ เมื่อไข้ทุเลาลงนะคะ ก็จะเริ่มมีผื่นขึ้นค่ะ ซึ่งผื่นจะเริ่มขึ้นที่ใบหน้าก่อนนะคะ แล้วก็จะลามไปทั่วร่างกายนะคะ พบที่ฝ่ามือฝ่าเท้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าลามมากๆก็จะเข้าไปที่เยื่อบุในร่างกายเราได้นะคะ เช่นในช่องปาก กระพุ้งแก้มใต้ลิ้นนะคะ ในลำคอ หรือว่าในจมูกด้วยนะคะ ซึ่งถ้ามันอยู่ในเยื่อบุปากของเราเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยกลืนอาหารลำบาก ดื่มน้ำยากนะคะ เพราะว่ามันจะมีความเจ็บปวดนั่นเองนะคะ ตุ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายขั้นนะคะ ซึ่งในระยะสุดท้ายตุ่มเนี่ยก็จะกลายเป็นหนองนะคะ แล้วก็จะตกสะเก็ด แล้วก็หลุดลอกออกไปเองได้นะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถหายจากโรคได้เองนะคะ แต่ แต่ว่าถ้าหากว่าติดเชื้อในเด็กเล็กความรุนแรงของโรคก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อัตราการเสียชีวิตก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งอัตราการเสียชีวิตเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะนี้นะคะไม่มียารักษาโรค แล้วก็ไม่มีวัคซีนที่จำเพาะเฉพาะโรคของฝีดาษลิงนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ยารักษาโรคไข้ทรพิษ แล้วก็วัคซีน ไข้ทรพิษนะคะ แล้วก็รักษาตามอาการประคับประคองไปนะคะ และก็สามารถป้องกันได้โดยการใช้วัคซีนไข้ทรพิษค่ะ ซึ่งจะสามารถป้องกันได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วัคซีนนี้นะคะไม่ได้ป้องกันติดนะคะ แต่ว่าจะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ค่ะ ซึ่งจะช่วยได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การติดต่อนะคะ ติดต่อได้ทางไหนบ้าง โรคนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ทางระบบทางเดินหายใจนะคะ ละอองฝอยของน้ำมูก น้ำลายนะคะ เอ่อ ตุ่ม ตุ่มน้ำนะคะ ก็ติด ติดได้นะคะ แล้วก็สารคัดหลั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลือด น้ำเหลือง น้ำหนอง ทุกสิ่งที่ไหลออกจากร่างกายเรานะคะ สามารถติดได้หมดเลยนะคะ ติดทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ของผู้ป่วยที่เป็นนะคะ เมื่อเราไปสัมผัสก็สามารถติดได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถติดเข้าทางผิวหนังเราได้นะคะ เมื่อเราเข้าใกล้ชิดผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นโรคแล้วก็ผิวหนังของเราเนี่ยมีรอยแยกนะคะ ซึ่งรอยแยกเนี้ยอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแผลที่เรามองเห็นได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นการเกาของเราหรือว่าไปโดนขีดข่วนใดๆนะคะ แล้วผิวหนังของเราเนี่ยเกิดการแยกออกนะคะ ซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ แต่ว่าเชื้อโรคก็สามารถแทรกซึมเข้าไปแล้วก็ทำให้เราเนี่ยติดเชื้อในร่างกายได้เลยนะคะ ซึ่งติดง่ายมากๆนะคะ ง่ายจริงๆนะคะ ง่ายกว่าโควิด สิบเก้า อีกนะคะ ขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูลนะคะ หน่วยงานสาธารณสุขอังกฤษนะคะ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขไทยนะคะ แล้วก็องค์การอนามัยโลกค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ